นั่นแน่ นี่กัน โอเคครับผมอยู่กับผม เอ็น ดี เอ็ม Channel วันนี้อยู่ในเกม Tom and Jerry Chase นะครับ วันนี้จะมาลงแรงหนู เชิญเพื่อนด้วย ไปพร้อม
ไม่พร้อมไม่พร้อม
พร้อมมาก
ไม่พร้อมเลย ยังไม่มีใครเล่นแล้ว
เดี๋ยวตัดไปที
ไม่มีใครอยากเล่นกับเองแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตัดไปตอนจับคู่เลยแล้วกัน
นี่ไง เปลี่ยนตัวเลย
ตัวเดิม เอ้า อะไรของมันวะ <coughs>
ดิกูไม่กดด้วย ถ้ามันไม่กดก่อนนะ
รอเดอ นี่แปดวิ
รอจะเวลาหมดได้เอ้ย
มาดิเตรียมกดพระราชารอ
แต่มันมีเวลาให้แมวด้วยว่ะ นี่นั่นแหละ
ฮะเยี่ยม
ดีมาก กูให้ตังค์เล่นนะไปก่อน ปล่อยมือเล่นเลย ไปทิ้งขี้ไว้เลย เดี๋ยวเขาจะปล่อยให้เพื่อนตายเลย
<coughs> มึงเป็นผู้เล่น toxic ใช่ไหม
ไม่ใช่เลย ใช่แจ็คพอตเจอแบบวันนั้นเมื่อวานนะเว้ย <laughs> เจอคนเมื่อวานนี้
ชื่อแม่งก็อย่าง
อเนกประสงค์
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น
เชื่อว่า เชื่อว่ามันไม่มีหรอกข้างล่าง
ห้องนี้ ห้องครัว แมวอยู่ตรงกู ไปกูตายแน่เลย
เฮียรัวบัก
นั่นไง
เปลี่ยนเน็ตก่อนเดี๋ยวมา เปลี่ยนเน็ตแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เอ้ย เรียบร้อย แตกไอ้แซ่
ชิบหายแล้ว เฮ้ยเพื่อนไปเอาอยู่
เฮ้ย
นั่นแหละ
แต่แมวได้ skill เลย
อยู่เดียว
ไป
ถ้าเพื่อนไม่ไปตายนะ
ไปห้องครัวดีกว่า
ห้องนี้มันมีระเบิดเวลาด้วย
เพื่อนมายังอ่ะ ลงมายัง
เสียงอะไร ฉันพวกเองก็เนี่ย
ไม่รู้ว่ะ อ๋อเฮ้ยเชี่ยแมว
นั่นไง มันล่องหนใช่ไหม
เอ้ย เพื่อน เกะกะ
อะไรวะ
ไอ้สัตว์จะปา
เฮีย
น้ำแข็งใส่แมวไอ้สัตว์
มาแล้ว
ไปไหนวะน้า
เฮ้ยแต่ มุดท่อก่อนเดี๋ยวไปแล้ว ปิ๊ด กูมาแล้วมาตาย
มันโดน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
เออไป
สวย แมวมึนอยู่ มันถือระเบิดด้วย ตูมโดนตัวเองไอ้สัตว์โดนกูด้วยดิ
ไป ไปทิ้งขี้เพื่อนนี่ วางระเบิดมามาแล้ว
ผมไม่ถึงอ่ะ
มาวางระเบิด เหี้ย คอยด้วย
เฮ้ยเชี่ย ไอ้เหี้ย กูไอ้เหี้ยแล้วแม่งแม่งสไลด์แม่งสไลด์มาเลย
เหี้ย
นั่นแน่ นี่กัน
โอ้โห เจกุงเจกันเพียบเตะทั้งนั้น
เอ้ยเอ้ยโดนกูไอ้แซด
มีของเล่น ถือซองมาปาก็ได้วะไอ้เชี่ย
เชี่ยเชี่ยละ ไปห้อง บนสุด
ข้างบนเลย
โอ้ ติด
มีหลุมไหมน่ะ
ไม่มี
สวัสดีชาวโลก ไอ้เหี้ยตกยาว
แซดโอ้โหมีวางกับดักด้วย
ให้กูโดนใช่ไหมเออ
แมวมันอยู่ตรงนู้นไง
มีแม่งอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย
เพื่อนดันอยู่ห้องนู้นเนี่ยเลย เฮ้ย
ถืออันเดียวอะตรงนั้นเลย
กลาง
ถือไว้ไปด้วย แต่เปิดที่ทำไมวะเนี่ย
ผมทำอะไรได้วะเนี่ย เฮ้ย มันดันอยู่ บนสุด
ไหน ไอ้เชี่ย
เฮ้ย ไอ้จัด
กูได้ระเบิดมายังไงไม่รู้ไอ้เหี้ย
ห้องใต้หลังคา เอ้า ได้นะ ไม่ไร นี่
กูโดน
<coughs> ไม่มีของเล่นเลยวะ เฮ้ย นี่ไง
เฮ้ย
ล่างนี้ทุบทั้งประตูทุบทั้งแมวเนี่ย ออกเออ
ว้า คือเจี๊ย
ทุบแม่งทั้งประตูทั้งแมวได้แหละ
เนี่ย อุปสรรคเยอะ
เย่แพลตินัม
ว่าใช่เลย ถึงเวลาตายอีกรอบแล้ว
กดไลค์ให้ทุกคน โอ้โห ไม่ได้ วี พี ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ
ไป กดเลย
ไป